สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าหก นะครับ โจทย์กำหนดให้ x เป็นจำนวนจริง sin x บวก cos x เท่ากับ สี่ส่วนสาม ถ้า หนึ่ง บวก tan กำลัง สอง x คูณอยู่กับ cot x เท่ากับ a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็ม โดยที่หรมของ a และ b เท่ากับ หนึ่ง แล้ว a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับเท่าใด โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาให้หาตัวนี้ออกมาว่ามีค่าเท่าไหร่ แล้วมันอยู่ในรูปของเศษส่วนของ a กับ b การที่เขาบอกมาว่า a และ b เป็นจำนวนเต็ม โดยที่หรมของ a กับ b คือเท่ากับ หนึ่ง ถ้าหรมของ a กับ b คือ หนึ่ง แปลว่ามันไม่มีตัวร่วมกันเลยถูกไหมครับ เพราะว่ามันไม่มีหรม ไม่มีตัวหารร่วม พอไม่มีตัวหารร่วม แปลว่า a กับ b ต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ คำพูดคำนี้นะครับ คงจะเคยเจอกันมาแล้ว แปลว่า a กับ b เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โอเคนะครับ ทีนี้พี่แบงค์บอกว่า โอเค เอาตัวคำถามเข้ามาจัดรูปแล้วกัน เราบอกว่า a ส่วน b เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวก tan กำลัง สอง x คูณอยู่กับ cot x เห็น tan กำลังสอง หนึ่ง บวก tan กำลังสอง สูตรของเอกลักษณ์ตรีโกณ หนึ่ง บวก tan กำลังสองได้ sec กำลังสองถูกไหมครับ แล้วตัวนี้ก็คือ cot x แต่ทำอะไรต่อไม่ได้ละแบงค์บอกว่า sec กำลังสอง x sec คือ หนึ่ง ส่วน cos กำลังสองไหมครับ แล้ว cot ล่ะ cot คือ cos ส่วน sin ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกว่าถ้าเอา cos x ตัด cos กำลังสองจะเหลือ cos x อยู่ตัวหนึ่งถูกไหม ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น หนึ่ง ส่วน sin x cos x ถูกไหมครับ เวลาเห็น sin x cos x สิ่งที่เราจะนึกถึงเราจะนึกถึงอะไรเอ่ย โดยปกติ เราจะนึกถึงการเติม สองส่วนสอง เข้ามาป่ะครับ เพื่อให้มันเป็น สอง sin x cos x ถูกไหม แต่ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะ อันนี้พี่แบงค์ลองเขียนดูเฉยๆ พอมาถึงตรงนี้มันก็กลายเป็น sin สองเท่า แล้วก็ไปเรื่อยๆเฉยๆ แต่พี่แบงค์เบรกตรงนั้นไว้ก่อน พี่แบงค์ยังเห็นว่ามันมีสมการ sin x บวก cos x มีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม แล้วเราอยากได้ sin x cos x ตรงนี้เมื่อกี้ ทำยังไงมันถึงจะโผล่ sin คูณ cos พื้นฐานเลยครับก็คือการยกกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหม ถ้าพี่แบงค์ยกกำลังสองสองข้าง มันจะมีสองหน้าหลังตรงกลาง เพราะฉะนั้นในที่นี้คือ sin กำลังสอง x บวก สอง sin x cos x บวก cos กำลัง สอง x ป่ะครับ แล้วมีค่าเท่ากับ สิบหก ส่วน เก้า เรารู้ว่า sin กำลังสองกับ cos กำลังสองบวกกันมีค่าเป็น หนึ่ง แล้วตัวนี้คือ สอง sin x cos x นี่ครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเมื่อกี้เนี่ย ยังย้าย หนึ่ง กลับไปลบก็กลายเป็น สอง sin x cos x มีค่าเท่ากับ สิบหก ส่วน เก้า ลบ หนึ่ง หรือคือ ย้าย เก้า ไปลบนะครับ เอ่อ ขอโทษครับ ย้าย เก้า ทำคอรนอ มันก็เลยได้ เจ็ด ส่วน เก้า เพราะฉะนั้นในที่นี้ sin x ส่วน cos x ย้าย สอง มาหารอีกทีนึง คูณด้วย หนึ่ง ส่วน สอง ก็เลยกลายเป็น เจ็ด ส่วน สิบแปด ถูกไหมครับ จริงๆเมื่อกี้เท่ากับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องคูณ สอง ส่วน สอง เลยป่ะครับ แล้วพี่แบงค์เอา เจ็ด ส่วน สิบแปด ตัวเนี้ยลงมาแทนค่า มันกลายเป็น หนึ่ง ส่วนด้วย เจ็ด ส่วน สิบแปด เพราะฉะนั้นพอกลับเศษส่วนมันก็กลายเป็น สิบแปด ส่วน เจ็ด ป่ะครับ แล้วเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วหรือยัง มันเป็นไปแล้วด้วย แล้วมันเท่ากับ a ส่วน b อยู่ แปลว่า a คือ สิบแปด b คือ เจ็ด ถูกไหมครับ โจทย์ถามหา a กำลังสองบวก b กำลังสอง a กำลังสองบวก b กำลังสองก็เลยมีค่าเท่ากับ สิบแปด กำลังสอง บวก เจ็ด กำลังสอง สิบแปด กำลังสองได้ สามร้อยยี่สิบสี่ เจ็ด กำลังสองได้ สี่สิบเก้า บวกกันออกมาเลยได้เท่าไหร่ครับ ลงท้ายด้วย สาม ทด หนึ่ง กลายเป็น เจ็ด ไม่มีทดกลายเป็น สามร้อยเจ็ดสิบสาม ป่ะครับ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้พี่แบงค์ตอบ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ข้อนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็คิดเลขไปเรื่อยๆ เอ่อ มีช็อตนี้ก็คือใช้เอกลักษณ์ตรีโกณ แล้วพอถึงมี sin cos ก็แค่เติมตรงกลางเข้ามา ด้วยการยกกำลังสองสองข้าง ของข้อมูลที่เขาให้มา โอเคนะครับ ข้อนี้ตอบ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ